Hi guys, welcome back to my channel. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับการแบบ แต่งห้องอีกแล้ว แต่ว่าเราจะมาทำในแบบ ที่เขากำลังฮิตกันหรือว่าเขาฮิตกันนานแล้วแต่เพิ่งมาทำ <laughs> ซึ่งเราได้พัสดุมาแล้วทุกคนนี่เป็นไฟแบบที่ติดห้องอ่ะทุกคนที่มันจะเป็นเส้นๆเล็กๆอะไรประมาณนั้นปะซึ่งเราได้มาจากร้านโดนใจช็อปนะคะใน Shopee นั่นเองเนาะทุกคนเราจะขึ้นร้านไว้บนคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะทุกคนราคาถูกด้วยทุกคนแล้วอีกอย่างเนี่ยรีวิวแน่นมากทุกคนแบบมันดีจริงๆถูกและดีอ่ะเดี๋ยวหาว่าโมนะคะไป unbox กันเลย เอ้ย unbox ป่ะวะเนี่ยทุกคนเราได้เป็นอันนี้มา ราคา279 บาทเป็นไฟแต่งห้องแบบ LED นะคะยาวถึง5 เมตรปรับได้ถึง16 สีเลยความปังนะมาลองแกะกันค่ะ เย้เราก็จะมาแกะกันเลยค่ะทุกคนนี่ออกมาแล้ว เฮ้ย ดมทำไม <laughs> เฮ้ย อุ้ยทุกคนทางร้านแถมมาสมาด้วยค่ะทุกคน น่ารัก หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนี่เป็นแบบเนี้ยจะประกอบเป็นไหมอะเฮ้ยจะรอดไหมอะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มดำน้ำแกะกันเลยแล้วก็ประกอบกันนะคะทุกคน นี่ทุกคน ใส่ไงวะ แล้วก็มีอันเนี้ยทุกคนที่เป็นไฟยาว5 เมตรนะคะแล้วก็ มี เหมือนจะเป็นตัวแปรหรือเปล่าอะไรสักอย่างแวเลียนเหรอ คืออะไรอะนั่นแหละที่เสียบปลั๊กอะทุกคนเรียกง่ายๆเนาะ อ๋อ มีกาวสองหน้าให้มาด้วยหรือเปล่าวะใช่ปะวะ เยี่ยเป็นการรีวิวที่แบบไม่รู้เหี้ยอะไรเลย <laughs> เสียบเข้ากับตัวนี้ เฮ้ย ทุกคน <laughs> เฮ้ย ไม่แล้วตื่นเต้นอะไรก่อนสีฟ้า เอ้ยไม่เห็นเปลี่ยนอะ อ๋อทุกคนกูโง่อีกแล้วอีดอกไม่ได้แบบถอดอันนี้ออก แล้วมันจะเปลี่ยนได้ไหมนี่ เอ้าอ๋อนี่เห็นไหมทุกคนเฮ้ยสีชมพูสวยอะ เฮ้ยสีชมพูสวยอะดูดินี่ทุกคนแกะออกมาหมดแล้วค่ะ สายน่าจะยาว5 เมตรเนาะที่บอกไปแล้วก็น่าจะติดกาว สองหน้านะคะทุกคนเป็นกาวสองหน้าเนาะแต่ว่าเสกไม่คิดว่ามันจะอยู่ หรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มติดกันเลยเนาะเรื่องจากที่เราสูงไม่ถึงนะคะ ก็เลยต้องใช้โต๊ะเนาะอาจจะติดแบบมั่วๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์อะไรเลยทุกคนก็เลยติดไปแบบเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ดูไปเลยเนาะมันก็แบบหัวโขกแบบ อีดอกเจ็บมากแล้วก็โง่ด้วยคือสมองไหลละหนึ่ง <laughs> แล้วก็ติดไปเรื่อยๆเลยทุกคนอันนี้ไม่น่าจะได้ติดทั้งห้องนะคะเพราะว่าอันนี้ยาวแค่5เมตรเนาะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะทุกคนเพราะว่าแค่นี้ก็สวยแล้วเอาจริงๆคือสวยจริงๆนะไม่ได้อวย ดู mood มีแบบ feel ร้อนเวอร์นะคะติดเสร็จแล้วค่ะเย้ เย้ <laughs> แล้วก็มาเสียบปลั๊กนะคะเพื่อดูไฟเฮ้ยดูดิทุกคน feel อะไรอ่ะ แบบความอะไรอ่ะ <laughs> กูเป็นอะไรอ่ะ <laughs> นะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนสีได้เป็นสีชมพูหรือว่าแบบสีอื่นๆสีแดงหรือว่าสีเขียวอะไรอย่างงี้เนาะสีฟ้าหนึ่งและถ้าอยากจะให้ไฟมันชัดขึ้นนะคะก็ต้องปิดม่านเนาะหรือปิดไฟนั่นเองทุกคนเพื่อจะให้แบบไฟที่เราเพิ่งติดตั้งไปเนี่ยสว่างขึ้นแล้วก็เห็นแสงชัดขึ้นนะคะทุกคนสามารถเปลี่ยนได้หลายสีมากทุกคนสามารถเปลี่ยนได้ถึง16สีเลยทีเดียวนะคะความปังแบบสุดๆแล้วสีสวยมากไม่อยากอวยถ้าติดทั้งห้องจะสวยขนาดไหนทุกคน สามารถแบบ feel ปาร์ตี้ได้เปิดให้มันกระพริบเองได้ด้วยนะคะ
เสร็จแล้วทุกคนเป็นการแบบรีวิวที่แบบ พีชีพมากดูเหงื่อออกหมดแล้ว <laughs> ก็ถือว่าดีอยู่นะคะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันสั้นไปยังไม่แบบทั่วห้องถ้าทั่วห้องมันก็จะอาจจะแบบสวยกว่านี้นะคะทุกคนก็ลองปิดไฟแล้วก็ ปิดผ้าม่านแล้วก็ นอนนอนนอน ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบแบบที่เรามาทำอะไรแบบนี้กันเนาะมีพัดลมอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> แล้วก็อาจจะแบบดูรกๆนิดนึงก็เราทำได้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนมันอาจจะไม่ได้เนียบมากเนาะแต่ก็พอใจนะคะทุกคนส่วนร้านที่เราได้มานะคะชื่อว่าร้านโดนใจช็อปนั่นเองเนาะทุกคนเราจะทิ้งไว้ในคลิปวิดีโอนี้เลยหรือว่าเพื่อนๆเห็นไม่ชัดเนี่ยเสกก็จะทิ้งไว้ใต้ description box อีกทีนะคะทุกคนเป็นร้านใน Shopee นะคะทุกคนราคาถูกด้วยเนาะไม่เกิน300นะคะทุกคน200กว่าบาทเองถือว่าคุ้มนะทุกคนยาว5เมตรเลยทีเดียวถือว่าแบบ เฮ้ยมันปังนะดูดิทุกคนแบบพอฉากหลังเป็นแบบนี้แล้วผิวดูสวยเวอร์นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้เสกด้วยเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย